ข้างในค่ะ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาที่งานเกษตรแฟร์บางเขนนะครับ
ใช่แล้วครับ ต้องบอกได้เลยครับว่าในช่วงเช้าของเราครับกิจกรรมนะครับต่างๆได้ให้
สองห้า หกเจ็ด <coughs> ก็คือถ้าใครจะมาที่นี่ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องกระเป๋าสตางค์และก็โทรศัพท์นะครับเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะมาก
ครับได้เดินเข้าร่วม และนอกจาก กิจกรรมนะครับให้ทุกท่านนะครับได้ร่วมการทำ
และคนก็เยอะ ที่ผมมานี่เป็นตอนกลางวันแต่มาแล้วรอบหนึ่งแล้วโดนล้วงไปแล้วนะครับ
ก็คือ การทำเกี๊ยวกรอบ
โดนล้วงกระเป๋าโดนล้วงโทรศัพท์ไปแล้ว
ครับเวลา การสิบห้านาฬิกาครับชั้นบนอาคารจักรพันธ์สุข
อันนี้มาใหม่ ก็คือถ้าใครจะมาก็
หรือว่าจะเป็นช่วงเวลานี้นะคะที่เรียกว่า
รักษากระเป๋ารักษาโทรศัพท์ไปด้วยชีวิตแบบกอดไว้เลย
ต้องรีบไปลงทะเบียนเลยเพราะว่าเป็น exclusive มากๆเลยแล้วก็ใกล้เวลาแล้วด้วยค่ะนั่นก็คือเวิร์กช็อปของ
เผลอแค่เสี้ยววินาทีนั้นเสร็จเพราะว่าเหมือนกับว่า มิจฉาชีพเยอะนะครับ เยอะเยอะมาก
ไอนะคะ ดี ไอ วาย พรมแสจากเส้นด้ายสีย้อมธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งเปิดสอนนะคะในเวลาสิบสามนาฬิกา
ก็แฝงมาเป็นคนมาเที่ยวงานนี่แหละ
สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ก่อนเวลาสามสิบนาที
เราดูไม่ออกหรอกว่าใครใช่ไม่ใช่
รับรองแค่ละสามสิบคนเท่านั้นค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถไปลงทะเบียน
เข้าไปชมกันเลยครับ เกษตรแฟร์สองห้าหกเจ็ด สองถึงสิบกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด อันนี้เป็นขนมครกสิงคโปร์นะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์จากกองอำนวยการครับ เรียนท่านเจ้าของรถโตโยต้าแคมรี่สีดำ หมายเลขทะเบียน ดชดาพสำเภาเจ็ดหกเก้าสาม กรุงเทพมหานคร
อันนี้เป็นขนมสงขลา
ที่จอดบริเวณหน้าโรงเรียนสาธิตเกษตร
ขนมบ้าบิ่นสงขลามะพร้าวอ่อน
กรุณากลับมาเคลื่อนย้ายรถของท่านโดยด่วนครับ
กล่องละหกสิบ
เนื่องจากรถของท่านจอดซ้อนคันทำให้รถด้านในไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกได้ครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ซ้ำอีกครั้งนะครับ เรียนท่านเจ้าของรถยนต์โตโยต้าแคมรี่สีดำ หมายเลขทะเบียนดชดาพสำเภาเจ็ดหกเก้าสามกรุงเทพกรุณากลับมาเคลื่อนย้ายรถของท่านโดยด่วนครับ เนื่องจากรถของท่านจอดซ้อนคันทำให้รถด้านในไม่สามารถออกได้ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นหมี่คลุกไก่ฉีก คนมารอคิวซื้ออันนี้ที่ขายดีแบบโคตรๆ กล่องละหกสิบ กล่องละหกสิบ
ปลาส้มไร้ก้างชิมได้จ้า
อันนี้เป็นปลาส้ม
ปลาส้มป๊อปไร้ก้างจ้ะ
อ๋อปลาส้มป๊อปไร้ก้างนะครับไร้ก้างไม่มีก้าง
ลองชิมได้นะจ๊ะ
เป็นปลานิลใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นปลานวลจันทร์จ้ะ
อ๋อปลานวลจันทร์
ของเพชรบูรณ์จะไม่เค็มไม่คาวนะ
ปลานวลจันทร์เพชรบูรณ์
แล้วก็แบบไม่มีก้างทานง่ายเลยจ้ะ นี่เราแกะก้างให้เรียบร้อย
อันนี้เป็นปลาซิวทอด
ปลาส้มป๊อปไร้ก้างจ้าชิมได้นะจ๊ะ
น้ำส้มเกล็ดหิมะ
ได้ค่ะ น้ำไหมคะน้ำผลไม้ค่ะเลยค่ะ เอานี้ไหมคะสิบบาททุกชิ้นเลยค่ะเนื้อหนึ่งบาทน้อยค่ะ
อันนี้ก็เป็นขนมปังเวอร์นะครับ ตอนนี้ยังเป็นตอนเที่ยงอยู่คนยังไม่มารุมซื้อ แต่ถ้าเป็นตอนเย็นๆนี้คือแบบว่ารุมซื้อเหมือนกับแย่งกันยิ่งกว่าของฟรีนะครับตรงนี้ คือขนมาเป็นรถสิบล้อแต่ละวัน นะครับที่เป็นของกล่องอยู่ด้านหลัง
ใส่กล่องเท่าไหร่อ่ะ ไอ้นี่กับเบรกอ๋อสี่กล่องร้อย
ห้าชิ้นร้อย
ร้อย
ห้าชิ้นร้อยนะครับ อ๋อสี่แถมหนึ่งนะครับ ชิ้นละยี่สิบห้าสี่แถมหนึ่ง โฮมเมดลาวาใบเตยชาไทยลาวาลาวาหมดเลยนะครับ เป็นไส้ทะลักหมด
ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ใหญ่ไส้แน่นเลยพี่เกี๊ยวซ่าหมูค่ะกินตลาดปูไก่ไม่ได้มีทอดนะคะ เดี๋ยวลูกค้าต้องอีกทีละคนเพราะว่ามันงงนะจ้า
อันนี้เป็นพริกยัดไส้ย่างนะครับแบบขายดิบขายดีโคตรๆยัดไส้หมูสับหมูบดแล้วก็ เอามาย่าง เขาเรียกว่าพริกหนุ่มยัดไส้เครื่องแตก เอ้ยไส้แตก ทรงเครื่องไส้แตก ตอนแรกคิดว่าเป็นพริกเฉยๆปรากฏว่าไม่ใช่เป็นข้างในจะเป็นหมูสับ
อะไรวะ
หนึ่งชิ้นยี่สิบบาท สามชิ้นห้าสิบ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยเจ้าเฮงไส้กรอกหมู วุ้นเส้นทอด
ได้ก่อนได้เลยนะคะ
อันนี้เป็นอะไรนะ นี่เป็นพิซซ่า พิซซ่าญี่ปุ่นเสียบไม้ พิซซ่าญี่ปุ่นเสียบไม้นะครับ อุไมฮาชิมากิชิ้นละแปดสิบ เจ็ดสิบหกสิบแล้วแต่ ทอดมันกุ้งสด ทอดมันปลากราย ทอดมันปลาหมึก ทอดมันหน่อกะลา จ้อปูนะครับจ้อปู อันนี้หางหมูทอดกับหมูกรอบ อันนี้เป็นจอปู จออกปู ก้ามปู กันเชียงปู อุ้ย อันนี้หอยสุราษฎร์ ตัวใหญ่มาก
ฉันก็รู้ไหมฉันไม่ ขายาวเดินเร็ว ขายาวนั่นเดินเร็ว มาแล้วจ้า ร้อนๆเลยนะคะ บอกว่าลูกค้าบอกกับลูกค้าว่าคือร้อนเลย จ้า
คือทุกอย่างขายดีหมดเลยครับ อันนี้ทาร์ต ทาร์ตสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นคุณนายมะพร้าวน้ำหอมสามพราน มะพร้าวสด ปั่นนม
อร่อยจริงปกติมีราดซอสด้วยนะ
น้ำมะพร้าวแก้วเล็กแก้วหนึ่งค่ะ
ข้างหลังสั่งได้เลยนะจ๊ะ ก็จะคนมาพรุ่งนี้เช้าเหรอบอกคนก่อนเรื่องไปนะ นี่นี่โทรให้พี่เอกโทรให้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาว่ากัน ลงคนนี้เลยเดี๋ยวเพื่อนเขาจะรับไว้ให้เราเอาได้
แก้วเล็กแก้วหนึ่ง
อายุห้าเหรอคะ
ครับ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนคนหนึ่งก่อนเนาะ เขาจะไปทวนเขา
ได้เลยครับสิบบาทเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่า เขาไม่เขาไม่ออกงานไม่คล่องเท่าเรา เขาขายแต่อยู่บ้าน
เขาไม่มืออาชีพ
ขาย ใช่เรื่องสั่ง
อันนี้เป็นเค้กไต้หวันนะครับ ชิ้นใหญ่มาก
ลูกค้ารับไปเตยแล้วก็จะไปรอ ยังครับเดี๋ยวลูกค้ารับไปเตยก่อนเดี๋ยวผมบอก ดูก่อนใช่แน่เปล่า
ข้าวเกรียบเห็ดทรัฟเฟิล ข้าวเกรียบเห็ดหอม
สามร้อยใช่สามร้อยจ้ะ
เคบับตุรกีพันธุ์แท้ เคบับ แยมโรนะครับ แยมโร ชิ้นละสิบสองบาท อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนชิ้นละสิบบาทนะครับ ชิ้นละสิบบาท มีหมูยอปูอัดหมูสับเต้าหู้ปลาชิ้นละสิบบาท ลูกชิ้นยักษ์เอ็นหมูไม้ละสามสิบห้าบาท
แล้วดูก่อนได้เลยครับพี่ ดูได้เลยจ้าหมูล้วนๆเลยจ้าสามไม้สามห้าครับสามไม้ร้อยเลยจ้า ไม้สิบบาทก็มีแวะดูก่อนได้นะครับดูได้ทุกไม้เลยจ้า
สามไม้ร้อยไม้สามห้า